หายาหายา หาเล่นน้ำ หาเล่นปืนเหรอ ฮะ ฮะถา ถาเล่นอะไร
เล่น เล่น
ถาเล่นปืนฉีดน้ำแล้วไปตีกอล์ฟไปหนูอะ ไปไป ไปลูกกอล์ฟไปไหนแล้ว เออไปตีกอล์ฟไปไปวางเอาลูกกอล์ฟวางตีลงหลุมเร็ว เดี๋ยวเออ อีขี้มูกแย่ กอล์ฟไปไหนอะกอล์ฟอะกอล์ฟอะ อ่ะไปวาง เออ อ่ะหนูตีอะแม่ไม่ตีอะลูก หนูตีเหอะแม่ไม่ตีหรอก อืมหนูตี แม่ไม่ตี แม่ไม่เอา เอาไป ทำไมอ่ะ ก็ลูกเล่นเนี่ยแม่ไม่เล่นหรอก น้องถากินอะไรอีกเนี่ยโอ้ย มานี่ เอามา เอามานี่ ยังยังยัง เดี๋ยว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 เป็ดกระพือปีกเอามานี่ น้องถา เอาสีมา ดูมันเอาสีมา เดี๋ยวนะ เนี่ยเนี่ย